คุณคิดว่าหมอรวยไหมครับ นี่คือการจัดอันดับประเทศที่หมอได้เงินเยอะที่สุดในโลกนะครับจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศ คุณคิดว่าประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่ อันดับหนึ่งประเทศที่รายได้หมอต่อปีเยอะที่สุดในโลกนะครับนั่นคือสวิตเซอร์แลนด์นะครับรองลงมาคืออเมริกา ส่วนรายได้ของหมอประเทศไทยนั้นนะครับอยู่ที่อันดับที่ ห้าสิบสาม จาก เจ็ดสิบสาม อันดับประเทศทั่วโลก แต่ต้องบอกข้อมูลอันนี้ไม่ตรงนะครับ เพราะเขาบอกว่า medical doctor นะครับที่ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อปีเนี่ยคือหนึ่งล้านแปดแสนบาทประมาณนั้นนะตกตกต่อเดือนก็คือประมาณแสนห้าอันนี้คือเป็น rate ที่ไม่ใช่ได้จากโรงพยาบาลรัฐบาลแน่นอน อันนี้คือมั่วมั่วมั่วมากๆนะครับ คุณหมอหรือว่าใครก็ตามที่มีประสบการณ์ลองมาคอมเมนต์หน่อย คือหมอรัฐบาลเนี่ยเงินเดือนแบบบางทีไม่ถึงแสนด้วยซ้ำหรือบางคนเขาเอกชนเนี่ยก็คือหลักแสนอาจจะไม่ถึงแสนห้าด้วย อันนี้ก็ออกเฉลี่ยมาชั่วโมงละ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ก็ใกล้เคียงครับ จริงๆ ตอนนี้ rate จ้างเอกชนนะประมาณ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน แล้วแต่ว่าเป็นเฉพาะทางหรือเปล่า ถ้าเป็น จี พี ประมาณ ห้าร้อย เฉพาะทางก็ หนึ่งพัน บวก รวมถึง ดี เอฟ ด้วย ยิ่งหมอมีเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่าจ้างเนี่ยก็จะถูกลดลงไปเรื่อยๆนะ แต่เขาบอกอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ ปี สองพันสามสิบ เนี่ยรายได้ของหมอประเทศไทยนะครับจะกลายเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนบาทต่อปี ก็ตกเฉลี่ยเป็นแสนหกต่อเดือน ก็ไม่น่าใช่ แต่เอาจริงแล้วผมแนะนำนะครับ อยากรวยอยากอยากเป็นหมอ